ศึกษาที่กำลังเกิดขึ้นทั่วโลกก็มีแรงบันดาลใจจากหลายๆท่านนะคะที่มีชื่อเสียงในระดับโลกสร้างจุดประกายในเรื่องของการเน้นการศึกษาค่ะ เด็กหญิงมาลาลายูซาไฟนะคะเป็นผู้ที่ขึ้นชื่อเรื่องการต่อสู้การเปิดโอกาสทางการศึกษาให้กับเด็กผู้หญิงในปากีสถานจนมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกถึงความมุ่งมั่นของเธอนะคะบอกว่า เด็กหนึ่งคนครูหนึ่งคนหนังสือหนึ่งเล่มและปากกาเพียงหนึ่งด้ามก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้ ก่อนหน้านี้เนลสันแมนเดลาวีรบุรุษแห่งแอฟริกาใต้ก็เคยกล่าวไว้นะคะว่าการศึกษาคืออาวุธที่สำคัญที่สุดที่คุณจะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้ และอีกท่านหนึ่งนะคะนักคิดคนสำคัญที่เวลาพูดถึงการคิดการศึกษาจะต้องพูดถึงก็คืออัลเบิร์ตไอน์สไตน์ค่ะนักวิทยาศาสตร์คนสำคัญของโลกที่ระบุว่าการศึกษาไม่ใช่เพียงแค่การเรียนรู้ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นแต่หมายถึงการฝึกฝนหัวสมองเพื่อที่จะคิดให้เป็น แสดงให้เห็นนะคะว่าแต่ละท่านล้วนแต่มีจินตนาการในเรื่องของการศึกษาการใช้ข้อมูลกระบวนการในการคิดต่างๆและเรื่องเหล่านี้กำลังเกิดคำถามว่าระบบการศึกษาไทยเอื้อต่อการให้นักเรียนมีความคิดพัฒนาเรื่องของทักษะในการคิดเชิงวิพากษ์มากน้อยแค่ไหนค่ะโดยเฉพาะเมื่อ ตารางสอนของเด็กไทยขึ้นชื่อว่าแน่นมากนะคะนักเรียนบางคนต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมงในการเรียนตามหลักสูตรในโรงเรียนบางคนหลังจากเรียนจบแล้วก็ต้องไปเรียนพิเศษเพื่อเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัยค่ะแต่เมื่อวานนี้ก็มีกระแสอีกครั้งนะคะที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานระบุว่าต้องการที่จะปรับหลักสูตรในการเรียน ลดเวลาชั่วโมงการเรียนลงและเพิ่มเวลาให้นักเรียนศึกษาค้นคว้าจะเป็นไปได้จริงหรือไม่นักเรียนมีมุมมองเรื่องนี้อย่างไรติดตามจากคุณวิภาปิ่นแก้วค่ะ
ตารางเรียนของนักเรียนชั้นม หก โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี เริ่มเรียนตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกายี่สิบนาที นักเรียนสองคนนี้เล่าว่า ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เธอตื่นนอน หกโมงเช้า เข้าเรียน แปดโมง เลิกเรียนประมาณ สี่โมงเย็น จากนั้นไปเรียนพิเศษต่อถึง สองทุ่ม กลับถึงบ้าน สามทุ่ม มีเวลาทำการบ้านอ่านหนังสือ สองชั่วโมง จะได้นอนประมาณเที่ยงคืน ส่วนเสาร์อาทิตย์มีเรียนพิเศษเพิ่มเติม ตารางเรียนตารางชีวิตที่แน่น เวลาพักผ่อนน้อย จนเกิดภาวะเครียด กดดัน เพื่อหวังสอบเข้ามหาวิทยาลัย
มันไม่มันอ่านไม่ค่อยทันแล้วค่ะหนังสือก็ไม่ค่อยมีเวลาทำอะไรเลยอะค่ะ จะ พักผ่อนอย่างบางวัน เราเรียนหนักๆแล้วทีนี้เราก็เหนื่อยพอจะกลับบ้านไปอ่านหนังสือเราก็ ไม่อยากจะอ่านแล้วอะค่ะ
อย่างภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะแยกออกเป็น writing speaking reading เป็นคาบๆอะค่ะทั้งที่จริงๆแล้วในความรู้สึกหนูก็คือคิดว่าน่าจะเอามารวมกันได้ แล้วก็อย่างว่าครูเนี่ยครูที่เป็นคนสอนเขาก็จะเป็นคนเลือกเองว่าถ้าสมมุติคาบนี้ในอาทิตย์นี้สอน reading คาบหน้าก็สอน writing สอน speaking เพราะว่าเนื้อหาส่วนใหญ่เนี่ยมันจะค่อนข้างคล้ายกันนะคะก็จะเป็นพวกจำศัพท์ grammar แล้วก็ พูด conversation อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่เอามารวมกันได้
หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่ใช้มา หก ปี กำหนดกรอบโครงสร้างเวลาเรียน แปด กลุ่มสาระวิชาเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมงต่อปี ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ไม่น้อยกว่า สามพันหกร้อย ชั่วโมงต่อ สาม ปี ครูโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรียอมรับว่าจำนวนชั่วโมงระดับนี้ถือว่าค่อนข้างมาก หากการปรับหลักสูตรใหม่ ควบรวมเนื้อหารายวิชาที่คล้ายเข้าไว้ด้วยกัน น่าจะทำให้นักเรียนมีเวลาทบทวนบทเรียน ทำการบ้าน ทำกิจกรรมที่ชอบได้มากขึ้น
ปรับวิชาเรียนถ้าถ้ามีในเรื่องของนโยบายในเรื่องของหลักสูตร ที่จะต้องเอ่อศึกษาในเรื่องของความซ้ำซ้อนของเนื้อหาอะไรอย่างนี้ ถ้าลดชั่วโมงลงนะคะเพราะว่าจำนวนชั่วโมงเนี่ย หลักสูตรแกนกลางเป็นคนกำหนดนะคะชั่วโมงพื้นฐานเนี่ยนะคะวิชาพื้นฐานเนี่ย ก็ดีเหมือนกันนะคะก็ดีก็จะทำให้ในส่วนนั้นเนี่ยจะมีเวลามากขึ้นนะคะเราก็อาจจะมีวิชาเพิ่มเติมวิชาเลือกให้นักเรียนได้เลือกเรียนตามความถนัดและก็ความสนใจ
ชั่วโมงเรียนที่หลายฝ่ายมองว่าอาจมากเกินไป บางวิชาเรียนมีเนื้อหาซับซ้อน อาจเป็นจุดอ่อนของหลักสูตรปัจจุบัน คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพท.ที่ดูแลหลักสูตรการเรียนตั้งแต่ประถมศึกษาถึงมัธยมศึกษาระบุว่าจะนำข้อบกพร่องเหล่านี้มาปรับให้ทันสมัย พิจารณาตั้งแต่โครงสร้าง การกำหนดเป้าหมายผู้เรียน จะต้องใช้ระยะเวลาศึกษาเรื่องนี้ ก่อนจะเสนอที่ประชุมกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือกพท.เห็นชอบและตั้งคณะกรรมการขึ้นมาศึกษารายละเอียดอย่างรอบคอบอีกครั้ง คงต้องติดตามว่าหากการปรับหลักสูตรใหม่เกิดขึ้น จะเป็นไปในทิศทางใด และจะสามารถแก้ไขจุดอ่อนของระบบการศึกษาไทยให้มีคุณภาพขึ้นได้หรือไม่ วิภาปิ่นแก้ว Thai P B S รายงาน
หนึ่งในทางเลือกของนักเรียนไทยที่อยู่คู่กับสังคมไทยมานานก็คือการเพิ่มความรู้ผ่านสถาบันกวดวิชานะคะ อยู่คู่กับสังคมไทยมาไม่ต่ำกว่า สามสิบ ปีสำหรับบางสถาบัน และก็น่าแปลกใจไม่น้อยนะคะ ที่นักเรียนจำนวนมากรู้สึกผูกพันกับครูผู้สอน และบรรยากาศที่เกิดขึ้นในสถาบันกวดวิชา น่าแปลกนะคะว่าแล้วบรรยากาศที่เกิดขึ้นในสถาบันกวดวิชาแตกต่างจากการเรียนในการเรียนตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการอย่างไร ติดตามรายงานจากคุณอุรชัยสอนแก้วค่ะ
เข้าใจบ้างน้องทำเป็นมีเออเห็นไหมเห็นไหมทำเป็นมีส่วนร่วมเห็นไหม
การสร้างความสนุกสนานให้เกิดขึ้นระหว่างเรียน
โอเคนะ อ่า
เป็นวิธีที่สถาบันกวดวิชาแห่งนี้ใช้คลายความกดดัน
แล้วทำไม หรืออะไรก็ได้ ถ้าเป็นสารพันธุกรรมของไวรัสตัวนั้นเป็นดีติดเชื้อจากโรคไวรัสหนูกินยาปฏิชีวนะหายไหมไม่หายทำไงอ่ะถ้ามีเซลล์เรียงกันหลายชั้นแปลว่าเป็นเซลล์อะไรให้ทาย
สร้างความใกล้ชิด และลดช่องว่างระหว่างผู้สอนกับนักเรียน นักเรียนหลายคนใช้เวลากวดวิชาประมาณสองชั่วโมงต่อวัน
อ่าเพราะฉะนั้นถ้ามีเรียงตัวหลายชั้นงูสวัสด์เริมพวกนี้เป็นไวรัสนะครับถ้าอาฮิวมาเป็นไวรัสเซลล์เรากลาย
เมื่อรวมเวลาเรียนตลอดทั้งวันจะพบว่า พวกเขาใช้เวลาเรียนกว่าสิบชั่วโมง ทำให้สถาบันแห่งนี้
กลายพันธุ์นะครับเป็นเซลล์มะเร็งได้ไวรัสอาจจะเป็น antiviral
พยายามหาวิธีคลายความเครียดที่อาจเกิดขึ้น ด้วยสีสันที่ใช้ในห้องเรียน
anti จากไวรัสนี่ไง list ไว้ให้แล้ว
อารมณ์ขันของผู้สอน
โอเคป่ะ
และวิธีกำหนดระเบียบในห้องเรียนที่สร้างความแตกต่างระหว่างสถาบันกวดวิชากับโรงเรียนในระบบ
ที่เล็กสุดเขาที่เราบอกไปแล้วอ่าใครจำได้มั่ง แบคทีเรียอะไรเนาะไมโครริโอฟา
แม้การเรียนที่โรงเรียนจะใช้เวลามากกว่าแต่ผู้อำนวยการสถาบันกวดวิชาแห่งนี้เชื่อว่า
เดี๋ยวนี้ที่เสนอนะเข้าเฟซบุ๊ก
ยังมีเนื้อหาบางส่วนที่โรงเรียนยังสอนไม่ทัน
มีใบเรียนนะ พอเข้า
เพราะการจัดหลักสูตรไม่สอดคล้องกับเวลาที่ใช้เรียนในแต่ละภาคการศึกษา
ก็ลงมาไปอ่านเขาจะบอกว่ามาที่นี่ถ้าเป็นวิชาที่ คอร์สใหญ่ๆตกอยู่ชั่วโมงประมาณสี่สิบกว่าบาท หลักสูตรมันก็พัฒนาเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะ บางอย่างเนี่ยเนื้อหาบางอย่างพี่ก็เรียนในตอนมหาวิทยาลัยปัจจุบันมันก็มาอยู่ในมัธยมศึกษาตอนปลาย เพราะฉะนั้นก็ก็ต้องมา มาระดมความคิดระดมสมองกันนะครับก็ต้องช่วยกัน นะโดยต้องมีเจ้าภาพเจ้าภาพอาจจะเป็นสสวท หรืออาจจะเป็นสพท นะครับว่าวิชาเนี่ยเนื้อหามันมากไปไหมอันไหนพอตัดทิ้งได้บ้าง หรือว่าถ้าตัดไม่ได้เอาเวลาเนี่ยจะลดทอนบ้างได้ไหมทำเป็นกิจกรรมเพิ่มเติม ให้เป็นการบ้านหรือว่าอะไรก็ต้องมาคุยกันเพราะว่ารายละเอียดของแต่ละวิชามันก็ไม่เหมือนกัน
การเรียนผ่านคอมพิวเตอร์ถูกนำไปใช้แทนที่การเรียนผ่านเทปบันทึกภาพในห้องเรียน นักเรียนแต่ละคนมีโต๊ะเรียนและผนังขนาดเล็กกั้นระหว่างโต๊ะ วิธีนี้นอกจากสร้างสมาธิและความเป็นส่วนตัวให้ผู้เรียนยังสอดคล้องกับพฤติกรรมการเรียนในปัจจุบันเพราะเปิดโอกาสให้จัดตารางเรียนได้อย่างอิสระ นักเรียนบางคนยอมรับว่ามีสมาธิและเข้าใจเนื้อหามากกว่าเมื่อเรียนผ่านคอมพิวเตอร์เพราะสามารถเรียนซ้ำเนื้อหาส่วนไหนก็ได้ นอกจากเป็นการนำเทคโนโลยีมาช่วยสอนแล้วการเปิดโอกาสให้หยุดเรียนได้อย่างอิสระยังเป็นวิธีลดความเครียดที่อาจเกิดขึ้นจากการเรียนติดต่อกันหลายชั่วโมง วิธีการเรียนแบบนี้นะครับอาจแสดงให้เห็นถึงการปรับตัวตามเทคโนโลยีและพฤติกรรมเด็กนักเรียนที่เปลี่ยนไปแต่อีกด้านหนึ่งนี่อาจสะท้อนว่าสถาบันกวดวิชาเองยังต้องปรับตารางการเรียนการสอนให้มีความยืดหยุ่นและคลายความกดดันให้เด็กนักเรียนหลังจากพวกเขาต้องผ่านการเรียนที่โรงเรียนมากว่าแปดชั่วโมง วิธีนี้สามารถเลือกได้ว่าเด็กนักเรียนจะเรียนวิชาไหนบทไหนเป็นเวลานานขนาดไหนก็ได้ครับ นักเรียนม หก คนนี้ต้องตื่นมาทบทวนตำราเรียนทุกเช้า และกวดวิชาเพิ่มเติมหลังเลิกเรียนทุกวัน เขาบอกว่าเคยเรียนที่ประเทศสหรัฐอเมริกาในฐานะนักเรียนแลกเปลี่ยนหนึ่งปี เมื่อนำบรรยากาศการเรียนทั้งสองประเทศมาเปรียบเทียบกัน จะพบว่าการเรียนในประเทศไทยไม่ช่วยให้นักเรียนเกิดความคิดสร้างสรรค์ หรือต่อยอดความรู้ที่ได้รับมากนัก การเรียนในโรงเรียนยังมอบความรู้บางส่วนให้เขาไม่มากพอ และการจัดตารางสอบก็ไม่สอดคล้องกับตารางเรียนตามหลักสูตร
การเรียนกวดวิชานะครับมันทำให้เรารู้ขอบเขตในการออกข้อสอบเทคนิคต่างๆที่โรงเรียนหาให้เราไม่ได้อย่างเช่น เรารู้ว่าข้อสอบมันจะออกยังไงมันจะออกมีเทคนิคอะไรในการออกข้อสอบในการทำข้อสอบซึ่งจะต่างจากโรงเรียนนะครับ เขาสอนส่วนใหญ่จะสอน basic ให้เราทำตาม step เป็นขั้นๆแล้วก็อาจจะแบบมีโจทย์ให้มาทำนิดนึงแต่ว่าไม่พอครับจริงๆเลยไม่พอ
ความคิดเห็นของนักเรียนและการปรับตัวของสถาบันกวดวิชาอาจแสดงให้เห็นความใส่ใจการเรียนรู้ แต่อีกด้านหนึ่งก็สะท้อนปัญหาของหลักสูตรการศึกษาในระบบ เมื่อหลายคนยังตัดสินใจเรียนกวดวิชา โดยเชื่อว่าการเรียนในระบบไม่ให้ความรู้มากพอสำหรับแข่งขันในสนามสอบ อุรชัยสอนแก้ว Thai PBS รายงาน
ดูแล้วก็น่าคิดนะคะว่าจะปรับเปลี่ยนกันอย่างไรเพื่อที่จะเพิ่มคุณภาพของเด็กไทยให้ได้มากที่สุดนะคะท่ามกลางการแข่งขันที่เชื่อว่าน้องๆก็คงหนักอกหนักใจไม่น้อยค่ะช่วงนี้ดิฉันดิฉันจะคุยกับคุณมนัสอ่อนสังนะคะหรือว่าพี่ลาเต้แห่งเว็บไซต์เด็กดี ดอท คอม เป็นผู้ที่ติดตามข่าวสารด้านการศึกษามานานถึงเจ็ดปีนะคะคุณมนัสหรือพี่ลาเต้นะคะ
ครับผม
คุณเต้ก็คงจะได้รับข้อร้องเรียนหรือว่าเสียงบ่นจากน้องๆมากมายมาดูกันก่อนนะคะว่าตารางสอนของไทยถ้าเทียบกับนานาประเทศเนี่ยต่างกันยังไงนะคะ
ครับ ครับ อืมด้านบนส่วนนี้เป็นของนักเรียนไทยเราเองจะเห็นว่ายาวสุดเลยนะครับ
ค่ะ หมายถึงชั่วโมงยาวชั่วโมงนานที่สุดนะคะ
ใช่นะฮะสังเกตเอาเริ่มที่ประเทศแรกก่อนเกาหลีใต้เกาหลีใต้เนี่ยจะใช้เวลา การเรียนแต่ละวันเนี่ยประมาณหกชั่วโมงอย่างมากนะครับประเทศอังกฤษเนี่ยประมาณห้าถึงหกชั่วโมงแต่ถ้าประเทศไทยยาวหน่อยครับแปด
เกือบสองเท่านะคะ
ใช่ถ้าสมมุติเป็นเอ่อน้องๆที่แผนการเรียนที่เข้มข้นหรือว่า intensive หรือว่าเป็น อี พี อะไรอย่างนี้ก็จะแบบขยายต่อเนื่องไปที่หนักสุดเท่าที่เคยเห็นมาก็คือเริ่มเรียนแปดโมงแล้วก็เลิกหกโมง
ค่ะมาดูกันชัดๆแต่ละประเทศนะคะ
นี่ก็เทียบเห็นชัดๆครับ
ประเทศอังกฤษก่อนประเทศอังกฤษนี่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่งของความรู้พื้นฐานนักเรียนนะคะ
นี่ ครับ
ต่างกับของไทยยังไงคะ
ประเทศอังกฤษเอ่อเท่าที่ดูตารางสอนเนี่ยค่อนข้างคล้ายคลึงกับประเทศไทยคือเขาจะมีวิชาโฮมรูมอ่าซึ่งประเทศไทยก็มีเหมือนกันนะครับรวมถึงวิชาต่างๆเนี่ยเขาจะเน้นไปที่พื้นฐาน
ค่ะ
นะครับแต่เขาจะมีเวลาพักค่อนข้างเยอะกว่าประเทศไทยจะมีพักแบบซอยหลายช่วงอะไรเงี้ยฮะแล้วก็วิชาต่างๆก็คือจะจบในทีเดียวเช่นคณิตศาสตร์ก็จะมีแค่คณิตศาสตร์แต่ของไทยเราจะเป็นเลขหนึ่งเลขสองเลขหลักเลขเสริมประมาณนี้ครับ
การบ้านเยอะไหมเด็กอังกฤษ
เอ่อถามว่าการบ้านส่วนใหญ่เขาจะจบภายในวันแล้วก็จะไม่มีทุกวิชาอย่างเงี้ย ครับ
ดูของประเทศถัดไปบ้างนะคะ
อ่านะฮะ
ของเกาหลีใต้
อันนี้เกาหลีใต้อันนี้ก็เป็นเป็นอีกหนึ่งประเทศที่เรียกได้ว่าได้รับการชื่นชมแล้วก็เป็นผู้นำทางด้านการศึกษานะฮะสำหรับประเทศเกาหลีใต้สังเกตประเทศเกาหลีใต้เนี่ยจะไม่มีวิชาที่เกี่ยวกับการโฮมรูมจริยธรรมจะไม่มีเลยตรงนี้เขาจะเน้นไปที่วิชาวิชาหลักของเขารวมถึงวิชาส่วนใหญ่เนี่ยจะเทน้ำหนักไปที่ชาติพันธุ์รวมถึงประวัติศาสตร์ของเกาหลี
แล้วเด็กๆเกาหลีเกาหลีใต้เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องมีใช้เวลาศึกษาค้นคว้านอกห้องเรียนใช้เวลาเข้าห้องสมุดเยอะไหมคะ
อืม ครับ เอ่อค่อนข้างเยอะประเทศนี้ถ้าถ้าเราดูจากข่าวเนี่ยจะรู้ว่าเป็นประเทศที่ค่อนข้างให้ความเขาเรียกอะไรตัวเด็กนะฮะจริงจังกับการศึกษามากโดยเฉพาะการสอบเข้ามหาวิทยาลัยของเขาเนี่ยถึงกับประเทศเขาเนี่ยวันไหนที่มีการสอบเข้ามหาลัยไม่ให้เครื่องบินผ่านหน้าสนามสอบเลยนะครับผ่านบนน่านฟ้าเลยเพราะว่าป้องกันเสียงหรือว่าการจราจรตรงนั้นจะแบบหลีกเลี่ยงเลยค่อนข้างจริงจังมากอันนี้ประเทศนิวซีแลนด์นิวซีแลนด์เนี่ยเป็นเป็นประเทศในฝันของน้องๆหลายคนในเรื่องของการเรียนนะครับเพราะว่าประเทศนี้ถ้าสังเกตตารางสอนเนี่ย จะครับเอ่อคลับคล้ายคลับคากับตารางสอนในมหาวิทยาลัยของประเทศไทยก็คือดูรายวิชาของของเขาเนี่ยจะเน้นลึกไปที่วิชาชีพอ่าสังเกตจะมีวิชากราฟิกอ่าซึ่งกราฟิกเนี่ยถ้าเป็นประเทศไทยต้องอยู่ในระดับมหาวิทยาลัยถึงจะได้เรียนนะครับ
ค่ะ เป็นการเตรียมความพร้อมนะคะ
ใช่รวมเออเหมือนเหมือนกับประเทศนี้เขาจะมุ่งเน้นเรื่องวิชาชีพแล้วก็ความเฉพาะด้านตั้งแต่ในระดับมัธยมเลยนะครับ
เป็น ความแตกต่างที่เห็นได้ชัดเจนก็คือชั่วโมงเรียนที่ใช้ในการเรียนในแต่ละวันแล้วก็วิชานะคะสำหรับเด็กไทยแล้วก็อย่างน้อยสามประเทศที่คุณเต้นำมาให้ดู
ใช่ ครับ ครับ
เสียงบ่นเสียงสะท้อนของเด็กไทยเป็นยังไงบ้างคะ
อืม อย่าเรียกว่าเสียงบ่นเลยดีกว่าเรียกว่าเอ่อน้องๆมาระบายอ่านะครับล่าสุดครับที่เว็บเด็กดีนะฮะมีการตั้งกระทู้โต้วาทีครับว่าเอ่อทำไมเด็กไทยถึงต้องไปจ้างธุรกิจการทำการบ้านมันจำเป็นขนาดไหนและธุรกิจนี้มันดียังไงก็ได้ผลออกมาตามนี้ครับคุณณัฐา
ค่ะ ค่ะ น้องๆยอมรับว่าทำไปจ้างจริงใช่ไหมคะ
อ่าส่วนใหญ่ยอมรับว่าเคยซึ่งคนทำเนี่ยก็อาจจะเป็นรุ่นพี่บ้างหรืออาจจะเป็นเพื่อนในโรงเรียนก็มีนะฮะสำหรับคนที่รับจ้างทำก็ส่วนใหญ่ยอมรับครับว่า เอ่อไปทำไปจ้างมาเหตุผลก็คือทำไม่ทันอืมก็ยอมยอมนะฮะส่วนอีกบางส่วนก็แบบว่าทำไม่เป็นมากกว่าก็เลยต้องไปจ้างนะครับ
ค่ะ มีเหตุผลไหมคะว่าลึกๆเลยเนี่ยเด็กๆไปจ้างเขาทำการบ้านเพราะอะไร
นี่ คือต้องบอกว่า เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ในกระทู้นั้นนะครับให้เหตุผลมาเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าประเทศไทยการบ้านเยอะมากไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยนะฮะคือเรียกได้ว่าวันหนึ่งเรียนแปดวิชาการบ้านครบแน่นครับแปดวิชาโดยเฉพาะวันแม่ที่ผ่านมาเนี่ยหลายโรงเรียนหยุดสี่วัน
ค่ะ
โหอาจารย์บางท่านให้การบ้านเหมือนหยุดสี่ปีเลยนะคือแบบแน่นมากอย่างนี้เป็นอีกหนึ่งคอมเมนต์นะฮะเขาก็ยอมรับครับว่าการบ้านไม่เท่าไหร่สามารถแบบเอาตัวรอดได้แต่มันจะไปหนักมากกับพวกรายงานโครงงาน
ค่ะ
อ่าซึ่งเด็กมปลายจะต้องเจออะไรแบบนี้โครงงานวิทยาศาสตร์ก็ไม่ใช่แบบทำวันเดียวคืนเดียวเสร็จก็ต้องทำเป็นกลุ่มนัดการค้นหา การแบบ search ข้อมูลอะไรอีกเยอะนะฮะอ่านี่อย่างอย่างนี้เป็นน้องม
ค่ะ นี่ก็มีเสียงอีกเสียงบ่นนะคะ
.หก นะฮะประเทศเราม .หก บางโรงเรียนยังต้องมีเรียนเย็บปักถักร้อยกันอยู่ <laughs> เขาก็บอกว่าขนาดตอนนี้เราอยู่ม .หก เนี่ยยังต้องมานั่งเย็บผ้าก่อนอ่านหนังสือเลยอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ แล้วคุณเต้ในฐานะที่จะต้องตอบคำถามน้องๆเวลามีเสียงสะท้อนความไม่สบายใจต่างๆเหล่านี้ให้คำแนะนำยังไงคะ
ครับ อืม เบื้องต้นก็จะต้องปลอบประโลมก่อนเพราะว่าถามว่าการบ้านเนี่ยเยอะสมัยพี่ไหมก็เยอะของพี่เองก็เยอะเหมือนกันแต่ก็ผ่านมาได้ดังนั้นก็เชื่อว่าน้องผ่านมาได้เบื้องต้นเราก็ต้องแนะนำว่าการแบ่งเวลายังไงนะครับรวมถึงอาจจะต้องหาตัวช่วยที่ถูกกฎหมายหรือว่าถูกวิธีด้วยเช่นเพื่อนอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
มีการช่วยกันยังไงถ้าการบ้านมันเยอะงานกลุ่มงานเดี่ยวมีการแบ่งกันยังไง
ค่ะ
ก็เบื้องต้นก็คือเวลาทำการบ้านก็พยายามพยายามบอกน้องตลอดว่าเราอุตส่าห์เหนื่อยอุตส่าห์แบบอดนอนทั้งคืนมันต้องมีอะไรกลับมานะ
ค่ะ
ไม่ใช่ทำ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 แต่ไม่มีอะไรกลับมาในหัวเราไม่ได้อะไรกลับมาเลยอันนั้นจะแบบ ไม่โอเคมากนะครับ
ค่ะคุณเต้ก็อยู่กับวงการการศึกษามานานเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างน้อยเจ็ดปีก็เด็กตั้งแต่ช่วงประมาณม
ครับ
หนึ่งถึงม หกนะคะ
อืมครับ
มีคำแนะนำยังไงกับความพยายามที่จะปฏิรูปการศึกษาการลดตารางการเรียนลง
ครับ
ถูกทางไหมคะหรือว่าควรจะเดินหน้ายังไง
ผมว่าเรื่องตารางเรียนเนี่ยประเทศไทยแน่นอยู่แล้วนะครับถ้าสมมติเพิ่มนี้ไม่เห็นด้วยแน่นอนแต่ถ้าสมมติลดเนี่ยต้องให้ทางนั้นดูว่าวิชาไหนสสามารถลดได้คือบางวิชาเนี่ย หลายคนอาจจะไม่เห็นด้วยบางวิชาอาจจะลดได้แต่อีกคนนึงอาจจะไม่เห็นด้วยก็ได้นะครับดังนั้นก็พยายามจัดสรรเป็นกลุ่ม ให้ให้แน่นอนแล้วก็ ถ้าสมมติลดตารางเรียนก็ต้องลดการบ้านด้วยปัจจุบันเหมือนประเทศไทยมีค่านิยมเรื่องการบ้านคุณครูหลายท่านนิยมสั่งการบ้านเยอะเออไม่รู้ว่าวัตถุประสงค์เพื่ออะไร
ค่ะ
การบ้านสมัยใหม่ก็คือส่วนใหญ่ให้จด
ค่ะ
ให้ลอกทั้งๆที่หนังสือก็อ่านอยู่แล้ว ครูก็สั่งสั่งสั่งให้ลอกเด็กลอกก็ไม่ได้เข้าหัวก็กลายเป็นว่าเป็นความเครียดสะสมมากกว่าสรุปมีงานส่งแต่ไม่ได้อะไรอยู่ในหัวอะไรก็มีนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากฝากไว้ก็คือประเทศไทยยังยังคงเรื่องค่านิยมเรื่องการแข่งขันสูงซึ่งถามว่าดีไหมก็ดีนะครับเป็นเป้าหมายให้น้องๆสามารถแบบจับต้องได้ให้ไปถึงคณะที่ตัวเองฝันได้แต่มันมาใช้กับประเทศไทย
ค่ะ
มันค่อนข้างเครียด ทุกวันนี้อยู่กับการแข่งขันโดยเฉพาะม .หก เนี่ย
ค่ะ
การสอบเข้ามหาวิทยาลัยตารางสอบการเข้ามหาวิทยาลัยมันยังอยู่ในการเรียนในม .หก อยู่ดังนั้นเด็กม .หก ต้องแบกรับสองภาระก็คือภาระแรกก็คือต้องรับผิดชอบเกรดในโรงเรียนอีกอันหนึ่งก็คือต้องรับผิดชอบคะแนนในการสอบเข้ามหาลัยในเวลาเดียวกัน
ค่ะ
ซึ่งมันค่อนข้างหนักนะครับนี่ยังไม่รวมการบ้านอีกนะครับ
เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่เกิดขึ้นนะคะวันนี้ขอบคุณคุณลาเต้คุณมนัสมากค่ะ
ใช่ ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ เสียงสะท้อนนะคะจากรุ่นพี่ที่ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นและได้ฟังเสียงสะท้อนจากน้องๆนะคะแต่เมื่อพูดถึงบรรยากาศการเรียนในระดับมหาวิทยาลัยของไทยนะคะหรือว่าในระบบการศึกษาของไทยเนี่ยก็มีบทความโดยคุณครูท่านหนึ่งนะคะซึ่งเป็นคุณครูต่างชาติมาสอนหนังสือในประเทศไทยค่ะได้เขียนบทความนี้ขึ้นมาเมื่อประมาณสี่ปีที่แล้วและช่วงนี้ก็ถูกหยิบยกขึ้นมาโดยสื่ออย่าง ซี เอ็น เอ็น อีกนะคะโดยคุณครูคาสซันดรา เจมส์นะคะได้ระบุว่าการศึกษาไทยนี่ดูเหมือนจะย่ำแย่มากที่สุดในระดับประเทศอาเซียนหรือว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะคะสะท้อนถึงความล้มเหลวของการศึกษาในไทยค่ะโดยประเด็นแรกเนี่ยคุณครูคาซันดราก็บอกว่าเป็นเพราะว่า แต่ละห้องเรียนในไทยมีนักเรียนมากนะคะทำให้ครูดูแลได้ไม่ทั่วถึงและระบบการฝึกในเชิงความคิดก็ไม่สามารถที่จะช่วยนักเรียนได้เมื่อมีเด็กเยอะๆครูช่วยเหลือไม่ได้นักศึกษาก็ขาดแรงผลักดันนะคะ ที่จะเดินหน้าต่อไปค่ะ ความเห็นถัดไปของคุณครูในบทความที่ได้เขียนนะคะ ก็บอกว่ากฎระเบียบรวมถึงหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการที่พยายามจะปรับแต่ว่าพอคิดจะปรับในทุกปีทำให้ไม่มีความต่อเนื่องที่จะสร้างให้เป็นยุทธศาสตร์เพื่อที่จะปรับในระยะยาวนะคะสำหรับแนวทางการศึกษาของไทยค่ะ รวมถึงความเห็นในระดับอาเซียนนะคะที่ระบุว่าขณะนี้ในประเทศไทยดูเหมือนจะย่ำแย่ที่สุดนะคะเพราะว่าถูกดึงดูดบุคลากรที่มีความสามารถเข้าสู่ประเทศอื่นๆแทนที่ประเทศไทยจะมีระบบที่ดูแลครูต่างชาติให้เข้ามาและเพิ่มพูนความรู้ให้กับนักเรียนค่ะเป็นความเห็นจากคุณครูคนหนึ่งนะคะที่แสดงความเป็นห่วงและอยากจะให้มีการปรับเปลี่ยนเกิดขึ้นในสังคมไทยสำหรับเรื่องของการศึกษาค่ะ อีกเว็บไซต์หนึ่งนะคะที่เป็นที่โด่งดังในต่างประเทศมากก็คือแนวทางการปรับการเรียนในประเทศไทยในระดับประเทศอย่างสหรัฐและเป็นที่นิยมไปทั่วโลกไปแล้วก็คือเว็บไซต์ของ Khan Academy นะคะ ที่ได้พูดถึงว่า จริงๆแล้วเด็กๆแต่ละคนตั้งแต่เกิดเนี่ยก็จะมี ผู้ตามหลักวิทยาศาสตร์เลยนะคะก็คือเส้นใยของสมองไม่ได้มีการเชื่อมโยงกันไม่ได้มีการคิดที่ซับซ้อนแต่เมื่อเด็กได้รับการฝึกฝนมากขึ้นเรื่อยๆ ระบบของสมองก็จะเติบโตมีกล้ามที่แข็งแกร่งมากขึ้นนะคะเอาภาพมาโชว์ก็คืออาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์ ดาราคนดังแห่งหนังเรื่องคนเหล็กนะคะว่า เห็นได้ชัดว่าถ้ายิ่งฝึกกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อของสมองเส้นใยของสมองก็จะเชื่อมโยงกันและทำให้มีทักษะในเชิงความคิดได้เก่งและชำนาญมากขึ้นเรื่อยๆโดยเว็บไซต์นี้ก็ระบุว่ายิ่งถามคำถามผิดก็จะยิ่งเป็นเรื่องดีนะคะเพราะว่าจะช่วยในเรื่องทักษะในการฝึก Khan Academy ก็เพิ่งจะมีวิดีโอคลิปสั้นๆออกมานะคะจุดประกายว่าทุกคนเรียนรู้ได้ทุกเรื่องค่ะ
Nobody's born smart. We all start at zero. Can't talk, can't walk, certainly can't do algebra. Adding, reading, writing, riding a bike. Nobody's good at anything at first.
There was a time when Einstein couldn't count to ten, and Shakespeare had to learn his A B Cs just like the rest of us. Thankfully, we're born to learn. Slowly, surely, you stumble, slip, crawl, fall, and fail, and fall. Frustrating, confusing, trying, struggling, until one day, you walk. One foot in front of the other, one idea on top of the next, each wrong answer making your brain a little bit stronger. Failing is just another word for growing, and you keep going. This is learning. Knowing that you'll get it, even if you haven't gotten it yet. Because the most beautiful, complex concepts in the whole universe are built on basic ideas that anyone, anywhere can understand. Whoever you are, wherever you are, you only have to know one thing. You can learn anything.